สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทางที่ชมอยู่ทาง YouTuber แล้วก็ Facebook นะวันนี้พามาชมเครื่องเสียงกลางแจ้งระดับมืออาชีพนะครับเซตแรกจะเป็นเซตของดิจิตอลนะ processor ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ดี บี เอ็กซ์ บี เอส เอส นะครับ Nexia Marani นะครับนะครับ สินค้าของเรามีพร้อมจัดจำหน่ายนะครับ ทั้งระบบดิจิตอลและก็อนาล็อกนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น d i v e r l a c นะครับ ดี บี เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ Cross Lane นะครับ Cross Analog นะครับ Processor ของ Nexo นะฮะของแท้นะครับ ตัวนี้ก็เป็น Controller Processor นะครับสองทางนะครับ อี คิว นะครับ Analog อี คิว ของ Art นะครับ เอช ดี สามสิบเอ็ด เอช ดี สิบห้า นะครับ งานวินเทจหายากมากนะครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ราคาแบบลดราคานะครับ ถูกๆ แล้วก็มีพวก digital effect ครับสองตัวบนนี่เป็น digital effect ของ Lexicon นะครับ แล้วก็มีพวก Feedback Behringer นะครับ Alesis นะครับ Yamaha อาร์ อี วี ห้าร้อย อาร์ อี วี หนึ่งร้อย เอส พี เอ็กซ์ เก้าเก้าศูนย์ นะครับ แล้วก็มีพวก ที ซี Electric นะครับ เป็น digital effect ทั้งหมดนะฮะ สนใจติดต่อมาครับ ฝั่งนั้นก็เป็นงานตู้มอนิเตอร์วินเทจนะครับพามาดูด้านในนะครับ ตัวนี้ก็เป็น อี คิว ดี บี เอ็กซ์ นะครับ หนึ่งสองสามหนึ่ง นะครับ รุ่นฮอตรุ่นฮิตนะครับ Power Amp ของ อี วี นะครับ คิว หกหก นะครับ สนใจติดต่อมานะครับ Power Amp Crown นะฮะ Crown ที่เป็น Drive Core นะครับ ตัวนี้ตัวรุ่นล่าสุดนะครับ นี่ก็เป็นสุดยอด อี คิว นะ สุดยอด อี คิว อ่าถ้าใครไม่เคยรู้จักในรุ่นนี้เลยครับ คิว โฟร์ Audio นะครับ จี อี สองสามสี่ นะครับ ตัวนี้งานของเยอรมันนะครับ อ่ะแผนกล้องให้ดูนะครับ สินค้าเรามีมากมายหลากหลายนะครับ ในร้านนะครับ ทั้งมิกเซอร์อนาล็อกมิกดิจิตอลนะครับ นี่ครับ Soundcraft Spirit นะครับ เป็น power mixer นะครับตัวนี้ดูยากนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามา ตัวนี้ก็เป็น Yamaha Power Mixer นะครับ นี่ อี เอ็ม เอ็กซ์ ห้าศูนย์หนึ่งสี่ ซี ถือว่าเป็นรุ่นฮิตเลยครับ ห้าร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้ก็เป็น Yamaha Mixer นะครับ ราคาไม่แพงครับ อย่างตัวนี้นะครับ ของแท้นะครับ ขายอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ อ่า นะครับ ตัวนี้ก็ แปดพันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับ มีเอฟเฟกต์นะครับโอเคครับ เดี๋ยวแผนกล้องไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ฝั่งนี้ก็มีนะ เยอะเลยสินค้าของเรานะครับ เป็นแนววินเทจนำเข้านะครับ Klark Teknik บี เอส เอส นะครับ สนใจเข้ามาเยี่ยมชมที่ร้านได้เลยนะครับ ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนะฮะติดนิคมอุตสาหกรรมอมตะนครนะครับนี่วินเทจแท้ๆเลยนะครับ Denon นะครับเครื่องเล่นซีดีสองถาดนะครับ ดี เอ็น ดี สี่ ห้าศูนย์ศูนย์นะครับ สองถาดหมายถึงสองถาดเล่นแล้วก็ controller นะครับ ดี เจ สองชุดนะครับ เหมือนกันตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับของญี่ปุ่นนะครับตัวนี้ G Mini นะครับนี่ อี คิว Arc นะครับ อี คิว Arc สวยๆเลยนะครับ Yamaha Mixer Quad นะครับ นะครับ Quad Analog สวยๆเลย เอ็ม ยู M Audio นะครับ Fast Track นะครับ Ultra แปด อาร์ นะครับแปด Rack พวก ยู เอส อ่าพวกงาน Multi Multimedia นะครับ นี่ครับ อี คิว Yamaha สาย Yamaha ก็เข้ามาเยอะเลยนะฮะ พวกนี้ก็เป็น Analog อี คิว นะครับ ทั้ง แนวบ้านๆก็มีตัวละพันก็มีนะครับ อย่างนี้ครับ เก้าร้อย บาทนะครับ Quad เอ็น พี อี อี คิว หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับนี่ อี คิว หนึ่งพันสองร้อย บาท คอมเพรสเซอร์ Alesis นะครับ คอมเพรสเซอร์ Quad ของ บี เอส เอส นี่นะครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้เลย สวยๆ มีเยอะนะครับ ผมจะ pan ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ พวกนี้ก็จะเป็น อี คิว B ดี บี เอ็กซ์ อี คิว Altec Lansing นะครับ งานวินเทจเลยนะครับ Power Mixer นะครับเนี่ย สนใจมาดูครับ คอมเพรสเซอร์ของแท้ ดี บี เอ็กซ์ นะครับ กันไมค์หอนกันกระโชกกระชากนะครับ คอมเพรสเซอร์ ดี บี เอ็กซ์ Yamaha นะครับ เรามีเป็นตับเลยนะครับ ไล่มางานวินเทจ Klark Teknik นะครับ นี่โอ้โห บี บี อี นะครับ เป็น processor นะครับ feedback นี่ preamp compressor นะครับ อี คิว โอ้โห นี่นะครับ เข้ามาดูครับ เครื่องเล่น Sony นะฮะ เครื่องเล่น เอ็ม ดี นะครับ บันทึก record ได้นะครับ เครื่องเล่น เอ็ม พี สาม เครื่องเล่น ซี ดี นะครับ Nexia นะครับ ทั้งชุด rack เลยก็ได้ครับ นี่ครับ Bi-amp นะครับ ต่อสัญญาณลิงก์มาเพจนะครับ แล้วก็ อี คิว นี่เป็น controller นะครับตัวนี้ นะครับ Elite นะครับ พี สองพัน อี เอ็กซ์ นะครับ นะครับ อ่ะ pan มานะครับ mix ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ Power Rack นะครับ Power Amp Cloud Power Amp คิว เอส ซี นะครับ คิว เอส ซี นะครับ เอ็ม เอ็กซ์ สามพัน เอ นะครับ รุ่นใหญ่ นะครับ Crest นะครับ คิว สองพัน นะครับ นี่รุ่นใหญ่นะครับนี่มา Cloud ครับ Cloud ห้าพัน วี แซด นะครับ รุ่นใหญ่ไฟกระพริบ สามพันหก วี แซด นะครับ สองพันสี่ นะครับ โอ้โห งานนี้มีตื่นเต้นนะครับ rack นี้น่าจะหลายแสนนะฮะ อ่าโอเคครับ บี เอส เอส Set นะครับ ตั้งแต่ สามหกศูนย์ นะครับ เป็นงานวินเทจเลย คิว เอส ซี Crown นี่ Crown ตัวนี้ดิจิตอล เอ็กซ์ ที ไอ Series สองพัน นะครับ เชื่อมต่อด้วยระบบคอมพิวเตอร์ได้นะครับ มาครับนี่ คิว เอส ซี ครับ คิว เอส ซี เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ไม่แพงครับตัวละ เก้าพันห้าร้อย ครับนี่ตัวละ เก้าพันห้าร้อย นะครับ ไม่มีที่ไหนขายถูกกว่านี้แล้วนะครับ อ่ะมาครับยามาฮ่ามาฝั่งนี้จะเป็น ไม อี วี นะครับ ไม อี วี คาร์เทคนิค อี คิว นะครับ Vintage อี คิว ไม อี วี นะครับ อี วี นะครับ ไมแท้นะครับ อี วี Controller ครับ ดี เอ็กซ์ สามสิบแปด นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น Allen Mixer นะครับ Analog Mixer Allen จี เอส จี เอส ทู เอส นะครับ Mix Analog ติด rack นะครับ Power Amp นะครับ โอ้อธิบายไม่หมดนะครับ อ่ะเดี๋ยวแพนกล้องให้ดูไปก่อนนะครับ สนใจติดต่อเข้ามาครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด เก้า เจ็ด สาม ห้า เจ็ด สาม หก นะครับ ศูนย์ เก้า แปด เก้า เจ็ด สาม ห้า เจ็ด สาม หก ครับ ร้านอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะฮะอำเภอพานทอง ติดนิคมอุตสาหกรรมอมตะนครนะครับ สนใจเข้ามาดูนะครับ เครื่องเสียงสำหรับมืออาชีพนะครับ ตู้ลำโพง ชุดเล็กชุดน้อยชุดคาราโอเกะนะฮะเรามีสามารถจัดให้ตามงบประมาณครับราคาเริ่มต้นหลักพันนะครับ สนใจเบอร์โทรนะฮะ ศูนย์ เก้า แปด เก้า เจ็ด สาม ห้า เจ็ด สาม หก นะครับ ศูนย์ เก้า แปด เก้า เจ็ด สาม ห้า เจ็ด สาม หก ครับ สวัสดีครับจะแผ่นกล้องให้ดูก่อนนะครับ แผ่นกล้องให้ดูก่อน วิดีโอนี้น่าจะไปตัดต่อนะครับ มันยาวเกิน มันเยอะนะครับ อธิบายไม่หมดเลยนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ